ต้นหอม ศกุนตลา เปิดโพสต์ขออนุญาตทวงหนี้ลูกหนี้ที่รัก เกรงใจมากแต่รบกวนด้วย ต้องบอกว่าเป็นการออกมาประกาศทวงที่ทั้งซอฟต์และอ่อนโยนไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับพิธีกรและนักแสดงสาว ต้นหอม ศกุนตลา เทียนไพโรจน์ที่ล่าสุดวันนี้ วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาวต้นก็ได้ออกมาเปิดโพสต์ขออนุญาตทวงหนี้จากบรรดาลูกหนี้ที่รักผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยงานนี้สาวต้นหอมก็ได้เผยภาพข้อความที่ระบุว่า เรียนลูกหนี้ที่รักทุกท่าน เรามีความจำเป็นที่จะแจ้งให้ท่านท่านทราบว่าเร็วๆนี้ทางเราจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่มาก จึงมีความจำเป็นเหลือเกินที่จะขออนุญาตทวงหนี้คืนทั้งหมดในระยะเวลาอันใกล้นี้ด้วยข่าวมาเคารพและเกรงใจอย่างสุดซึ้ง ปลอเกรงใจมากๆ แต่รบกวนด้วยนะคะ ดอกจันความสามารถในการคืนจะถูกนำมาพิจารณาในการยืมครั้งต่อไป และอีกหนึ่งภาพที่ประกาศขายรถเอาไว้ว่า และท่านใดที่มีความฝันถึงรถในฝันบีเทิลเต่าฟ้าเปิดประทุนสภาพสวยจัด รุ่นนี้หาซื้อไม่ได้แล้วท่านอาจมีโอกาสจะได้เป็นเจ้าของมันได้ละ อาจจะตัดใจขายท่านใดสนใจพิมพ์ไว้ด้านล่างเกิดอยากขายจริงๆจะแจ้งกลับ พร้อมระบุแคปชั่นว่า ด้วยความเคารพจึงเรียนมาเพื่อทราบค่ะ และบอกผ่านทางคอมเมนต์อีกครั้งว่า ในส่วนทางเราลูกหนี้ก็น่ารักค่ะ ก็ดูแลกันไปค่ะ เลยไม่ต้องรุนแรงใส่กันค่ะ ซึ่งหลังจากที่ได้เห็นโพสต์ดังกล่าวแล้วนั้น บรรดาเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แซวคอมเมนต์เอ็นดูการทวงหนี้ของสาวต้นหอมกันไม่น้อยเลยทีเดียว ศกุนตลาเทียนไพโรจน์เกิดวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ชื่อเล่นแอมแต่นิยมเรียกกันว่าต้นหอมเป็นนักแสดงพิธีกรนักจัดรายการวิทยุชาวไทย ได้รับฉายาว่าเป็น Queen of Jackpot Queen of Jackpot เนื่องจากไปออกรายการซุปตาปาร์ตี้และฮอลลีวูดเกมในไทยแลนด์โดยการทำแจ็คพอตแตกให้กับผู้เข้าแข่งขันทางบ้านทุกครั้งที่มีการแข่งขันเกมใบ้คำทายชื่อคนดัง นอกจากนั้นศกุนตลาเป็นคนในวงการบันเทิงที่ทำธุรกิจหลากหลายอย่าง ซึ่งปัจจุบันเธอมาเอาดีในด้านธุรกิจบาร์โฮสซึ่งเป็นธุรกิจ สถานบันเทิงยามค่ำคืนสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะซึ่งการที่เธอหันมาทำธุรกิจลักษณะนี้ สาเหตุเพราะว่าเธอมีแรงบันดาลใจหลังจากที่ถ่ายทำรายการใน YouTube จึงตัดสินใจเข้าถือหุ้นบาร์โฮสห้าแห่งที่ตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานครจนได้รับฉายาว่าเจ้าแม่บาร์โฮส จบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาเศรษฐศาสตร์ธุรกิจคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ด้านชีวิตในวงการบันเทิงต้นหอม ศกุนตลาเริ่มเข้าวงการในฐานะผู้ประกาศข่าวกีฬา ก่อนจะมีโอกาสได้ขยับมาเป็นพิธีกรรายการฟุตบอล ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอมีความรักในการดูกีฬา หลังจากนั้นต้นหอมมีโอกาสลองงานอื่นๆในวงการบันเทิงมากมายหลายอย่าง ปัจจุบันเธอเป็นทั้งพิธีกรนักแสดงและดีเจที่มีชื่อเสียงคนหนึ่ง นอกจากนี้เธอยังเคยได้รับฉายาว่า Queen of Jackpot Queen of Jackpot เนื่องจากไปออกรายการซุปตาปาร์ตี้และทำแจ็คพอตแตกทุกครั้งที่ใบ้ให้ผู้เข้าแข่งขันทางบ้าน ถึงปัจจุบัน